เอาเจ้า ราหูอมจันทร์จัดให้แล้วครับ <coughs> เสียงเล็กครับตัวนี้ เสียงเล็ก ดูเหมือนจะมีคารมบางๆด้วยครับ เสียงเล็กคารมครับดุมากครับมาไวมากครับ ขึ้นปุ๊บ ขานมากี่คำเองครับ บินมาแล้วครับ เดินยังไม่ถึงที่นั่งนะครับปล่อยไม้เศร้าปุ๊บขันปั๊บ เดินแค่ 3-4 ก้าวเองครับบินมาแล้วครับ แต่ ติดยากครับ นกเหนียว ไม่ยอม ลงมาติดเลยครับ เสียงเล็ก คารมบางๆครับตัวนี้ เจ้าราหูอมจันทร์จัดให้สวยๆแล้วครับ หวานเจี๊ยบ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ผมกับเจ้าราหูอมจันทร์ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ